คือการรัดกุมหรือไม่เนี่ยขึ้นอยู่กับว่า
อืม
ใจคุณคิดเรื่องนี้เพราะดิฉันก็ได้ยินคำหนึ่งมาจากนักการเมืองคนหนึ่ง
อืม ครับ
โอ้ให้เขาเอาเงินเข้ามาเล่นเล่นไม่ต้องไปตรวจสอบที่มาของเงิน
เอาเดี๋ยวนะ
อ้าว คือคือถ้าพูดคำนี้ก็คือว่าเราอยากเอาเอาเอาเงินสีเทาก็ได้ใช่ไหมอะไรได้ก็ได้ใช่ไหม
ครับเออ อืมอืม ครับ
คืออย่างนี้คือเงินมันหมุนเวียนเนี่ยอยู่ในคาสิโนเนี่ยมันมีความรวดเร็วแล้วก็มีจำนวนมหาศาลและเป็นเรื่องปกติด้วย
ครับ
ทุกที่ว่าเงินสีเทาเนี่ยมันก็พยายามที่จะไปฟอกในคาสิโน
อืม
เพราะมันง่าย ใช่ไหมเพราะฉะนั้นรัฐทุกประเทศที่เป็นรัฐที่เอ่ออะไรคะที่ดำเนินกิจการหรือมีระบบเศรษฐกิจที่ได้มาตรฐานได้อะไรทั้งหลายเขาก็ต้องพยายามกีดกันป้องกันไม่ให้คาสิโนเป็นแหล่งฟอกเงิน
ครับ อืม
นะคะอันนี้เป็นหน้าที่ของรัฐทุกประเทศที่เขาทำกันอยู่
ครับ
นะคะ เออไม่ว่าเออเพราะว่ามันไม่ได้ไม่คุ้มเสียเพราะว่าคุณได้จากกิจการถ้ามันกลายเป็นแหล่งฟอกเงินเนี่ยมันจะมีปัญหากับเรื่องการลงทุนในอนาคตของกิจการดีๆที่จะเข้าประเทศอ่ะเพราะมันที่นี่มันจะกลายเป็น <laughs> มันจะติดชื่อว่าเป็นพื้นที่ของการฟอกเงินอ่ะเพราะฉะนั้นธุรกิจที่ดีไม่มา
อืมครับ อืม
จะมาแต่ธุรกิจที่สีเทาๆเหมือนกันเพราะมันฟอกง่ายเราก็จะเห็นอยู่แล้วใช่ไหมว่า
อ่า ครับ
ประเทศไทยขณะนี้เราก็เหนื่อยแล้ว
อืม
เพราะว่าก็มี ก็มีพวกอะไรสีเทาๆเยอะที่อยู่ในประเทศทั้งที่คนไทยทำเองคนต่างชาติมาทำมีทั้งคู่
ครับ อืม อืม
ใช่ไหมคะปัญหา
ครับ
call center เราก็หนักหนาสาหัสมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยจึงทำให้เอ่อมันเป็นสองมันเป็นสองเรื่องนะคะที่รัฐบาลต้องต้องดูให้ดีนะคะก็คือเรื่องหนึ่งก็คือผลกระทบต่อทางสังคมเศรษฐกิจของผู้คนนะคะว่าจะเป็นยังไงเรื่องติดพนันเรื่องอะไรปัญหาทางสังคมแล้วก็เรื่องของ
อืม
อาชญากรรมและการฟอกเงิน
ครับ
อีกด้านหนึ่งเนี่ยอันนี้ก็ต้องระมัดระวังให้อาชญากรรมเนี่ยมันอยู่ข้างนอก
อืม
ไม่ให้เข้ามายุ่งเพราะในหลายๆพื้นที่เนี่ยนะคะ พนันมันก็เป็นแหล่งฟอกเงินได้ง่ายเพราะฉะนั้นเขาต้องพยายามกำกับไม่ให้
อืม
สถานคาสิโนที่จะมีเงินผ่านมือเยอะเนี่ยเป็นสถานที่ฟอกเงินแต่มันก็ดึงดูดอยู่เสมอเพราะฉะนั้นคนที่จะมากำกับดูแลเนี่ยต้องมีความตื่นตัวแล้วก็ดูแลเรื่องกฎระเบียบพวกนี้ให้ให้เอ่อให้มีความเข้มงวดมากเพื่อไม่ให้เป็นแหล่งฟอกเงินเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่มันกลายเป็นแหล่งฟอกเงินเนี่ยมันเสียหมดทั้งประเทศ
ครับอืม
นะ ทีนี้เพราะฉะนั้นเออในอย่างเงี้ยคุณคุณต้องการคนแบบไหนมารันคาสิโนล่ะ
อืม
อ่าที่จะรู้สึกว่าต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ให้อะไรยังไงมันไม่ได้กำหนดไว้อะ
ครับ
ว่าควรจะมีคุณสมบัติแบบไหนที่เขาควรจะสามารถเข้ามาทำได้อย่างเงี้ยยกตัวอย่างนะก็ไม่ได้กำหนดไว้นะคือพูดเรื่องอื่นว่าต้องลงทุนเท่านั้นต้องเป็นบริษัทประเภทแบบเหมือนกับการลงทุนทั่วๆไปคือสิ่งที่สิ่งที่รู้สึกสำหรับร่างเนี่ยคือ
อืม
เขาไม่ได้ร่างทำให้เรามีความรู้สึกว่าเขาพยายามที่จะเข้มงวดแล้วเข้าใจผลกระทบของการพนัน
อืม
แต่เขามองมันคาสิโนเป็นแหล่งที่เขาจะสามารถสร้างเงินได้
ครับ
หาเงินหารายได้ได้แต่ไม่ได้ดูอีกด้านหนึ่งที่เพียงพอนะคะดิฉันยกตัวอย่างเช่น เอ่อยกตัวอย่างคณะกรรมการในคณะกรรมการนโยบายเนาะ เอ่อส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกมาทางเศรษฐกิจหน่อย พวกรัฐมนตรีนะคะเศรษฐกิจแล้วก็จะมีพวกเอ่อมหาดไทยเข้ามาด้วยอะไรอย่างเงี้ย นะคะทางด้านสังคมมีมีใครเข้ามาทางด้านสังคมเขาก็มีกระทรวงพม อ่าซึ่งก็ดูเหมือนจะใช่เนาะเพราะว่าเป็นคนที่จะดูแลเรื่องเอ่อปัญหาทางสังคมอะไรเลยทั้งหลายแต่สิ่งที่เขาขาดไปก็คือกระทรวงสาธารณสุข
อืม
ทำไมกระทรวงสาธารณสุขถึงมีความสำคัญเนี่ยเพราะว่าพนันเนี่ยมันสามารถทำให้เกิดสิ่งหนึ่งที่มาได้ก็คือโรคติดพนัน
ครับ ครับครับครับ
และโรคติดพนันเนี่ย ดับเบิลยู เอช โอ ก็ประกาศแล้วว่าอาการติดพนันเนี่ยจะเป็นอาการแบบเดียวกับคนที่ได้รับสารเสพติด
อืม ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นมันจะมีความรุนแรงพอกันและต้องมีกระบวนการบำบัดเยียวยารักษา
อืม อืมครับ
นะคะซึ่งอันเนี้ยมันต้องมีกระทรวงสาธารณสุขที่ไหนเขาก็มีกระทรวงสาธารณสุขเข้ามาเกี่ยวข้อง
อืม ครับ
แต่เราไม่มี
อ่าครับ
อ่า ตัดออกไปทั้งสองชุดเลยทั้งชุดนโยบายชุดที่เป็นอะไรฮะส่วนชุดที่เป็นส่วนที่เป็นกรรมการบริหารก็ไม่มี อะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่ยกตัวอย่างแสดงว่า
ครับ
เขาเวลาพอไปมองข้างในเนี่ย อาจจะมีบางข้อนะคะที่เขาเอามาจาก โมเดลมาจากสิงคโปร์เนาะเช่นที่สำคัญ คือข้อหนึ่งเนี่ยนะคะก็คือว่าห้ามห้าห้ามบุคคลที่อายุน้อยกว่ายี่สิบส่วนใหญ่ ไม่ให้เข้า ทุกๆประเทศก็มักจะกำหนดข้อนี้นะคะแล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือว่า
ครับอืม
เอ่อในเอเชียไม่ส่งเสริมสนับสนุนคนที่มีคาสิโนทำคาสิโนทั้งหลายสิงคโปร์เอ่อ มาเลเซียเนื่องจากมาเลเซีย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาเป็นมุสลิมนะซึ่งเข้าไม่ได้อยู่แล้วนะ
ครับอืม
เพราะฉะนั้นก็เป็นเป็นเอ่ออะไรฮะสิงคโปร์เอ่ยฟิลิปปินส์เอ่ยเวียดนามเอ่ยเวลาที่เขามีหรือรอบบ้านเราที่มีคาสิโนที่อาจจะ เอ่อไม่ได้มาตรฐานมากนักเนี่ยนะก็ไม่ส่งเสริมให้คนในประเทศเล่น
อืม
เพราะว่าคาสิโนเนี่ยมันมีผลกระทบทางสังคมอย่างเช่นทำให้เกิดการติดพนันทำให้สูญเสียทรัพย์สินทำให้เป็นหนี้เป็นสินและซึ่งเป็นปัญหาต่อเนื่องไปถึงเอ่ออะไรฮะปัญหาอาชญากรรมแล้วก็ปัญหาความรุนแรงในครอบครัวปัญหาที่ผลกระทบต่อครอบครัวถ้าคุณเอาเงินเนี่ยมาใช้จ่ายในคาสิโนสมุดแล้วครอบครัวจะอยู่ยังไง
ครับ
เด็ก ผู้ใหญ่พ่อแม่ที่อยู่อะไรอย่างเงี้ยมันมันกระทบไปหมดนะคะทีนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ไม่สนับสนุนให้เล่นในสิงคโปร์ก็จะมีการเก็บค่าฟรีของคนค่าธรรมเนียมการเข้าเล่นของคนที่ของของคนในในประเทศนะคะว่าถ้าอยากจะเข้าเล่นยี่สิบสี่ชั่วโมงก็จ่ายมาร้อยเหรียญร้อยเหรียญก็ประมาณสัก
อืม อืม
สองพัน
สองสองพันกว่าสองพันห้าครับสองพันห้า
อ่าอะไรประมาณนั้นเนี่ยนะคะถ้าอยากเข้าทั้งปีบางคนบอกว่าอยากจะเข้าทั้งปีก็
ครับ
เท่าไหร่ สองพัน เหรียญไงเนี่ยอย่างเงี้ย
อืมอืมแพงนะฮะครับอืม
เขาก็ ก็ว่ากันไปนะคะเขาก็พยายามเพื่อให้คนเข้ารู้สึกว่าตัวเองมีต้นทุนก็ต้องคิดเยอะเพราะฉะนั้นคนที่จะเข้าต้องมีตังค์หน่อย
ครับ
อ่าถ้าไม่ถ้ารายได้ไม่สูงพอก็อาจจะรู้สึกว่าเข้าไม่ได้
ครับอืม
ก็เป็นการที่จะไม่อยากให้คนมีรายได้น้อยเนี่ยเข้า
ครับ
เพราะมันสามารถสร้างปัญหาได้แค่นี้ยังไม่พอนะคะ
อืม
ในสิงคโปร์ยังมีอีกอันหนึ่งเขาเรียกว่าถ้าคุณเนี่ยเข้าไปแล้วคุณมีปัญหาคุณต้องไปพบหมอคนในครอบครัวรู้สึกคุณทำให้เกิดปัญหาในครอบครัวขึ้นมารายได้ไม่พออะไรอย่างเงี้ยเขามีสิทธิ์ที่จะร้องเอ่อเรียกร้องนะคะยื่นขอให้ให้กันคนนี้ออก
อืม
ไม่ให้เข้าคาสิโนเขาทำเรื่องมาได้ที่คณะกรรมการกำกับเขาก็คณะกรรมการกำกับดูแล้วเขาก็จะส่งเรื่องไปที่คาสิโนว่าไม่ให้บุคคลคนนี้เข้าคาสิโน
ครับอืม ครับ
ก็คือ exclude ออกไป นะคะเพื่อไม่ให้เข้าอย่างเงี้ยนะคะเราก็ในร่างของเราก็มีเรื่องนี้ก็คือห้ามคนต่ำกว่ายี่สิบนะคะ
อืม
เสร็จแล้วก็เข้าแล้วก็มี อ่าแล้วก็ เอ่อห้ามคนที่ คณะกรรมการประกาศอะห้ามเข้าคืออันเนี้ยมันสิ่งที่น่าสนใจคือในฟิลิปปินส์เนี่ยมันจะมีการประกาศนะคนที่มีอาชีพบางอาชีพพวกข้าราชการอะไรพวกนี้ห้ามเข้า
ครับครับอืม อืม
เขาจะไม่ให้เข้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ของเราเนี่ยไม่รู้ว่าประกาศนั้นจะเป็นยังไง
อืมครับ อ๋อยังไม่เห็นใช่ไหมครับ
และจะประกาศหรือเปล่าไม่เพราะว่าเขาให้เป็นอำนาจของคณะกรรมการนโยบายไปประกาศต่อไป
ครับ อ๋อ ครับ
แต่ว่าในร่างกฎหมายที่จะเข้าเนี่ยเราจะไม่เห็น